ชาวราศีพิจิกทุกท่านในช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสทองของชาวราศีพิจิกก็ถือว่าเป็นช่วงที่ดีดวงของท่านนั้นอยู่ในจุดยืนที่ดีในช่วงของเดือนสิงหาคมนี้เรียกว่าดวงชะตานั้นไม่แพ้ราศีใดๆเรามาพูดถึงในด้านของอุปนิสัยใจคอของชาวราศีพิจิกกันบ้างเป็นว่าเป็นอย่างไรในช่วงนี้ ชาวราศีพิจิกนั้นท่านเป็นคนที่เรียกว่ามีนิสัยเรียบร้อยพูดจาก็อ่อนหวานไม่โกรธใครง่ายไม่เกลียดใครง่ายท่านเป็นคนที่เรียกว่าพูดจริงทำจริงปากกับใจนั้นตรงกัน พูดคำไหนก็เป็นคำนั้นเป็นคนที่เรียกว่าคบง่ายทำอะไรก็มีความโปร่งใสอยู่เสมอท่านเป็นคนชอบช่วยเหลือสังคมอีกต่างหากจึงเป็นที่ยอมรับของคนทั่วไป ชาวราศีพิจิกนั้นบางครั้งบางคราวก็มีจุดเปลี่ยนไปในทางที่ดีบางทีบางครั้งนั้นอาจจะเป็น เรื่องที่ร้ายๆก็มีบางสิ่งบางอย่างนั้นจากร้ายก็จะกลายมาเป็นดีพูดถึงในเรื่องของการเงิน หรือว่าการงานในเมื่อครั้งก่อนนั้นเคย ตัวของท่านนั้นเคยเป็นลูกน้องเขาเคยเป็นลูกจ้างเขา แต่ดวงชะตาของท่านในช่วงนี้จะมีการเปลี่ยนจากเป็นลูกน้องหรือว่าเป็นลูกจ้างเขานั้นท่านก็จะกลับมาเป็นนายจ้างเขาบ้าง การเงินการทองในช่วงนี้อีกเช่นเดียวกันไม่เหมือนกับในเมื่อครั้งก่อนนั้น ท่านจะหยิบจับอะไรก็รู้สึกว่าติดขัดอยู่เสมอ บางทีบางครั้งนั้นท่านก็ ไร้เงินไร้ทอง ไม่มีเงินไม่มีทองที่จะเข้ามาหาตัวท่านเงินก้อนก็ไม่มี ไม่เคยจับเงิน แล้วก็ไม่เคยได้โชคได้ลาภอีกต่างหากในช่วงนั้น หลายปีที่ผ่านมาท่านเป็นคนยากจนความรักก็หม่นหมองคู่ครองก็เมินหน้าหนีแต่ต่อจากนี้ไปจะเข้าสู่เดือนที่ดีคือเดือนสิงหาคมนั้น ชาวราศีพิจิกนั้นจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางทิศที่ดี ดีกว่าในช่วงของเดือนที่แล้วพูดถึงในเรื่องของการงานการเงินโชคลาภความรัก รวมไปถึงในเรื่องของอนาคตที่จะถึงนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางทิศที่ดีเรามาเริ่มจากในเรื่องของการงาน ปีนี้หรือว่าเดือนนี้ไม่ว่าท่านจะทำงานอะไรทำงานแบบไหน งานหลวงหรือว่างานลาดงานทุกสิ่งทุกอย่างจะมีความโปร่งใสและมีความแจ่มใสมีความพัฒนาที่ดีรวมไปถึงจะมีคนคอยให้กำลังใจท่านอีกต่างหากถ้าหากว่าท่านเป็นเจ้านายเขาในช่วงนี้ท่านจะมีบริวารและมีลูกน้องอีกมากมาย ท่านทำงานเกี่ยวกับรับราชการท่านจะมีผู้นำหรือว่าท่านอาจจะได้เป็นผู้นำชุมชนหรืออาจจะมีคนยกย่องเชิดชูให้ตัวท่านนั้นได้เป็นคนที่เรียกว่าดีเด่นก็เป็นไปได้ในช่วงนี้การงานที่เป็นงานธุรกิจจะมีงานที่ท่านทำต่อเนื่องหรือว่าทำงานต่อยอดขึ้นไปอีกในช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นเดือนที่มีเรื่องการงานนั้นถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดี งานดีเงินก็ดีมีตามมาชาวราศีพิจิกในช่วงนี้ขอบอกกันตรงๆเลยว่าภายในช่วงของเดือนนี้ ไปจนถึงเดือนหน้านั้นก็จะมีเงินมีทองเข้ามาหาท่านอยู่มากมายช่วงนี้จะมีรายจ่าย อยู่บ้างก็ไม่มากเท่าไรท่านอาจจะต้องจ่ายเกี่ยวกับในเรื่องของใช้ต่างๆบางทีบางท่านนั้นก็ อยากจะซื้อรถป้ายแดงหรือบางทีบางท่านนั้นท่านอยากจะอาจจะเปลี่ยนโทรศัพท์มือถือหรือบางท่านนั้นก็อยากได้บ้านสักหนึ่งหลังในช่วงนี้ท่านก็จะได้สมใจที่ท่านนึกและปรารถนา พอท่าน เข้าสู่ในเดือนสิงหาคมนี้ถึงตอนนี้ท่านจะมีเงินมีทองอีกมากมายบางทีบางครั้งนั้นท่านก็มีเงินเก็บเงินขวาก เรามาดูในด้านของการเงินหลังจากในช่วงของเดือนสิงหาคมไปแล้วเงินของท่านนั้นจะอยู่ในเกณฑ์ที่ดีชาวราศี พิจิกนั้นช่วงนี้จะเหมาะกับการที่เรียกว่าท่านจะลงทุนหรือท่านจะเปิดกิจการต่างๆถ้าหากว่าท่านเปิดกิจการค้าขายหรือการเข้าหุ้นส่วนจะเป็นการที่เรียกว่าหมุนเงินเข้ามาหาตัวท่านเงินของท่านนั้นจะได้เป็นกลุ่มเป็นก้อนเข้ามาหาท่าน เงินก้อนนั้นก็จะคุ้มค่ากับการที่ท่านลงทุน ถ้าหากว่าท่านทำการเกี่ยวกับเกษตรกรหรือว่า จะทำงานเกี่ยวกับการลงทุนต่างๆนานาในช่วงนี้ไม่ว่าจะเป็นการ เกี่ยวกับการทำนาท่านอาจจะลงทุนซื้อปุ๋ยซื้อข้าวหรือว่าซื้อสิ่งของต่างๆในช่วงนี้แต่พอช่วงหลังๆนั้นท่านก็จะได้ เงินทุนนั้นกลับคืนมาจะได้โชคได้ลาภอีกต่างหากนับตั้งแต่ในช่วงนี้ ชาวราศีพิจิกนั้นจะพบกับสิ่งที่ดีๆจะมีโชคมีลาภเกิดขึ้นกับท่าน การที่ท่านทำงานเกี่ยวกับรับราชการก็ดีจะมีเงินเดือนเพิ่มขึ้นอีกต่างหากในช่วงนี้ก็ถือว่าช่องทางของท่านนั้นจะมีโชคมีลาภดีในช่วงนี้ในเรื่องการ ทำอะไรก็จะเป็นผลสำเร็จทางนั้นการเงินการทองจะวิ่งเข้ามาหาท่านอยู่เสมอ ในเรื่องของการ ดำรงชีวิตอีกเช่นเดียวกันสิ่งแวดล้อมในรอบตัวของท่านนั้นก็จะมีความโปร่งใสท่านจะคิดจะทำอะไรก็จะได้ผลสำเร็จทั้งนั้นในเรื่องของการงานก็ดีในช่วงนี้ก็ถือว่าชาวราศีพิจิกนั้นอยู่ในจุดยืนที่ดีในช่วงของวันที่ 17 ซึ่งจะมีดาวพระอาทิตย์ เข้าสู่ราศีสิงห์นั้นจะทำให้ชาวราศีพิจิกนั้นมีดวงชะตาที่แข็งกล้าและโดดเด่นอันนี้จะหยิบจับอะไรท่านก็จะเป็นผลสำเร็จทั้งนั้นในเรื่องการงานก็ดีท่านจะมีงานที่เป็นหลักเป็นแหล่ง จะทำอะไรก็จะเป็นผลสำเร็จบางทีบางท่านนั้นอาจจะได้งานที่เรียกว่าจะต้องออกเดินทางเช้าปลายเย็นกลับก็มีก็ขอให้ชาวราศีพิจิกทุกท่านนั้นจงบากบั่นตั้งใจและมีความมานะอดทนจะทำให้กิจการการเงินการทองของท่านนั้นมีใช้มีสอยอยู่เสมองานที่ท่านทำนั้นก็ถือว่าเป็นงานที่ดีบางสิ่งบางอย่างนั้นอาจจะเหนื่อยบ้าง หรือว่ามีการท้อถอยอยู่บ้างก็ขอให้ชาวราศีพิจิกมีความมุ่งมานะทำงานทุกสิ่งทุกอย่างก็จะดำเนินไปได้ด้วยดีและต่อไปท่านอาจจะได้งานที่ดีกว่านี้อาจจะมีเจ้านายเห็นใจหรือว่า อาจจะมีเจ้านายคอยช่วยเหลือประคับประคองอีกเช่นเดียวกันในเรื่องของการงานถ้าพูดถึงในเรื่องของการเงินถ้าหากว่าเงินของท่านขาดเหลือหรือว่าไม่พอในช่วงนี้บางทีบางท่านนั้นอาจจะทำงานแล้วเงินไม่พอเงินเดือนน้อยอันนี้บางทีบางท่านนั้นอาจจะชักหน้าไม่ถึงหลังก็จะมีผู้หลักผู้ใหญ่คอย ช่วยเหลือและค้ำจุนท่านอยู่ท่านจะไม่เดือดร้อนเท่าไรในเรื่องของการเงินในช่วงของเดือนสิงหาคมนี้ในช่วงของวันที่ 17 ที่ดาวพระอาทิตย์เข้าสู่ในราศีสิงห์นั้นการเงินการทองของท่านอาจจะโชติช่วงชัชวาลเกิดขึ้นท่านจะมีรายได้หลายช่องทางไม่ว่าท่านจะหยิบจับอะไรในช่วงนั้นจะเป็นผลสำเร็จที่ดีงามการค้าขายก็จะเจริญรุ่งเรืองถ้าหากว่าท่านทำงานเกี่ยวกับรับราชการก็จะดีในช่วงต่อไปนี้จะมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยให้การสนับสนุน และส่งเสริมให้ท่านได้ดิบได้ดีได้เป็นเจ้าคนนายคนอีกต่างหากในช่วงนี้จะมีคนนิยมยกย่องและเทิดทูนตัวของท่าน ก็ขอให้ท่านจงตั้งใจบากบั่นและหมั่นขยันเกี่ยวกับในเรื่องการงานการเงินก็ถือว่าดีชาวราศีพิจิกในช่วงของ เดือนสิงหาคมนี้จะไม่แพ้กับราศีใดๆท่านจะนึกคิดสิ่งไรท่านจะได้ดังใจที่ท่านมุ่งมาดและปรารถนาการที่อยู่ครองเรือนกันหรือว่าบางคนมีคู่อยู่แล้วในช่วงนี้ให้ท่านเติมความรักด้วยการไปทำบุญทำทาน หรือไปปล่อยสัตว์บกสัตว์น้ำจะเป็นการเสริมดวงชะตาของท่านให้แข็งแกร่งให้ความรักของท่านนั้นยั่งยืนและถาวรกันอีกต่อไปบางทีบางครั้งนั้นท่านอาจจะชวนกันไปฮันนีมูนต่างจังหวัดหรือไปเที่ยวน้ำตกไปเที่ยวทะเลก็จะมีความสุขอีกเช่นเดียวกันเหมือนกับเติมความรักให้ดีบางทีบางท่านนั้นที่ยังเป็นโสดอยู่ในช่วงนี้ท่านอาจจะได้เจอเนื้อคู่ของท่านในช่วงของเดือนกันยายนท่านอาจจะไปพบเจอเนื้อคู่ตามงานต่างๆอาจจะเป็นเนื้อคู่ที่แท้จริงแต่ก็มีอีกอย่างหนึ่งให้ท่านระวังอาจจะมี เนื้อคู่ที่ปลอมหรือว่าอาจจะรักเราไม่จริงอาจจะมาทำเป็นรักหรือบางทีบางครั้งนั้นอาจจะมาเข้ามาหาเพื่อผลประโยชน์กับตัวของเราอันนี้ให้ท่านระวังดูให้ดีให้ท่านระวังพฤติกรรมของเขาเราต้องสังเกตดูให้ดีว่าเขาจริงใจอะไรกับเราไหมถ้าหากว่าเขาจริงใจอะไรกับเราเขาจะพูดจาดีจะมีความสัมพันธ์ที่ดีกับตัวเราให้เราสังเกตแต่สิ่งไหนที่ไม่ดีหรือว่าคนที่เรียกว่ายังไม่จริงจังอะไรกับเราก็ขอให้ท่านสังเกตดูเขาจะมีพฤติกรรมที่เรียกว่าแตกต่างกันเพราะฉะนั้นการที่เรายังเป็นโสดอยู่นี้ก็ถือว่าดีในช่วงนี้เรียกว่าเราเป็นคนที่เนื้อหอมใครเห็นใครก็ตอมใครเห็นใครก็อยากจะได้เอาไว้เป็นคู่ครองเรือนทั้งหญิงทั้งชายถ้าหากว่าไปช่วงของเดือนกันยายนนั้นท่านจะพบเนื้อคู่ที่แท้จริงถ้าหากว่าท่านเป็นหญิงจะเจอชายที่มีความรู้และมีฐานะที่ดีจะเป็นผู้นำของครอบครัวได้ดีอีกในช่วงนี้ถ้าหากว่าเป็นผู้ชายท่านจะไปเจอผู้หญิงที่มีกุลสตรีหรือว่ามีคุณสมบัติที่ดีขยันการเย่าการเรือนจะทำให้ตัวของท่านนั้นสบายอกสบายใจการครองเรือนก็จะมีความสุขอีกเช่นเดียวกัน เรามาดูในด้านของสุขภาพ <coughs> หรือว่าพรานามัยในช่วงนี้ในช่วงของเดือนสิงหาคม ท่านที่เกิดอยู่ในราศีพิจิกนั้นให้ท่านระวังอาจจะไปติดเชื้อโรคหรือว่าไปได้รับสิ่งที่ไม่ดีอากาศเปลี่ยนแปลงหรือว่าอากาศเป็นพิษ ในช่วงนี้ให้ท่านระวังอาจจะเป็นโรคการเจ็บคอหรือว่าปวดหัวปวด ท้องตะปวดน่องปวดขาได้ให้ท่านระวังโรคที่จะเกิดขึ้นกับ สิ่งแวดล้อมที่มันจะเกิดขึ้นมันจะมีตามมาแต่สำหรับท่านที่สูงอายุในช่วงนี้ให้ท่านระวังอีกอย่างหนึ่งคือโรคประจำตัวของท่านนั้นก็คือโรคความดันไขมันเบาหวานหรือว่าภูมิแพ้อันนี้ให้ท่านระวังอีกอย่างหนึ่งในการเดินเหินให้ท่านระวังอาจจะมีการลื่นล้มลงได้ในช่วงนี้ก็ขอให้ท่านระวังสำหรับท่านที่สูงอายุการเจ็บแข้งเจ็บขาปวดน่องปวดขาปวดหลังปวดเอวอันนี้ก็จะมีถ้าหากว่ามีก็ให้ท่านไปพบแพทย์ อาจจะบรรเทาลงไปได้ในช่วงนี้ในเรื่องของอุบัติเหตุในช่วงนี้ก็มีบ้างเล็กๆน้อยๆอาจจะไปโดนของคมหรือว่าของแหลมตามแถวบ้านเรามันจิ้มแทงเวลาเราเดินหรือว่าเราเข้าสวน ไปทำอะไรต่ออะไรตามบ้านให้ระวังเล็กๆน้อยๆอาจจะเกิดขึ้นได้การใช้รถใช้ถนนอีกเช่นเดียวกันถ้าหากว่าท่านจะไปเหนือไปใต้ให้ท่านระวังเขาไว้จะเป็นการดีถ้าหากว่าเราไม่ประมาท เหตุการณ์นั้นก็จะไม่เกิดขึ้นกับเราถ้าหากว่าเราประมาทก็อาจจะเกิดขึ้นได้ในช่วงนี้การฟังคลิปของเรานั้นก็ขอให้ท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังในช่วงนี้ก็ขอให้ท่าน ที่ฟังคลิปของเราจงโชคดีไม่ว่าท่านจะนึกคิดสิ่งไรให้ท่านได้ดังสมความที่ท่านนึกและมีความปรารถนาก็ขอให้ท่านอายุมั่นขวัญยืนกันทุกคนฟังกันแล้วก็ขอให้โชคดีกันทุกคนเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ สวัสดี